ยินดีต้อนรับเบบีแต๊งค์พงศกรปลื้มภรรยาคลอดลูกชายแล้วตั้งชื่อน้องตินติน ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้วสำหรับอดีตนักแสดงแต๊งค์พงศกร ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพภรรยา พลอยไพรินทร์กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อเตรียมตัวคลอดลูกชายทายาทคนแรก ล่าสุด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ภรรยาของหนุ่มแต๊งได้คลอดลูกชายเรียบร้อยแล้ว แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูก โดยพลอยได้โพสต์ทั้งภาพและคลิปของลูกชายลงใน Instagram พร้อมเผยชื่อลูกชายให้แฟนๆทราบว่า ต้อนรับคุณลูกชายสู่โลกใบนี้ เด็กชายปรินมหาเป่าระยะตินติน เมื่อคุณคิดว่าคุณรู้จักความรัก คนตัวเล็กและมีค่ามากจะเข้ามาเตือนคุณว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด แฮชแท็ก สองเก้าหนึ่งหนึ่งหกสี่ ทั้งนี้ก็มีเพื่อนๆและชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย รวมทั้งอวยพรขอให้ทั้งคู่สุขภาพแข็งแรงอีกด้วย ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ